สวัสดีครับน้องๆทุกคนนะคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการ จำวิชาบรรยายแบบ ได้ผลสูงสุดนะครับ ในการทดสอบของชาวญี่ปุ่นเนาะเขาบอกว่าการจำเป็นรูปภาพเนี่ยมันทำให้เราจำง่ายกว่าเป็นรูปเป็นตัวหนังสือ นะครับ พี่เคยเอาเกี่ยวกับหนังสือรูปภาพมาให้น้องๆดูนะครับปรากฏว่า เชื่อไหมว่าหนังสือการ์ตูนหนึ่งเล่มที่ชาวญี่ปุ่นเขาเขียนเนี่ย เราสามารถจำเรื่องราวในนั้นได้เกือบหมด แต่ในขณะที่ถ้าเป็นตัวหนังสือเขียน เรากลับจำแทบไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่าการจำรูปภาพที่เขาวิจัยมาเนี่ยมันใช้ได้ผลไง นะครับฉะนั้น แนะนำอย่างว่าถ้าเกิดน้องๆอยากจะเลคเชอร์ลงในสมุดอะลองเขียนเป็นรูปภาพดู ลองเขียนเป็นรูปภาพดูเป็น concept เป็นรูปภาพมันจะทำให้เราจำง่ายนะครับแล้วก็หนังสือหลายๆเล่มที่พี่อ่านเนี่ยพี่ชอบมากเลยเวลามันทำเป็นการ์ตูนอะ หนังสือเล่มไหนมันทำเป็นการ์ตูนปุ๊บเนี่ยแล้วมันสรุปย่อยง่ายๆเนี่ยพี่จะซื้อทันที นะครับพี่ก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะว่า หนังสือที่ย่อยง่ายๆเนี่ยรู้ว่าทำเป็นสรุปเป็นการ์ตูนมามันทำให้เราจำพวกนั้นน่ะขึ้นใจ เหมือนกับเคมีเหมือนกับสังคมเหมือนกับไทยเหมือนกันถ้าเราทำเป็นโครงสร้างของการ์ตูนอ่ะมันจะง่ายนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับตัวอย่างเช่นอย่างเคมีเนี่ย พี่ก็ทำเป็นการ์ตูนทำเป็นโครงสร้างของการ์ตูนทำเป็นรูปไม่ใช่การ์ตูนหรอกเป็นรูปว่าถ้าจะเอา รูปแบบเนี้ยทรงเหลี่ยมสีหน้าเป็นอย่างนี้นะครับหรือว่าถ้าจะไปอ่านในหนังสือสังคมอ่ะหนังสือที่เป็นรูปแบบของการ์ตูนอ่ะมันจะมีโอกาสที่จะจำง่ายกว่า จำง่ายมากเลยอ๋อเห็นแล้วมันน่ารักอ่ะแล้วก็เป็น concept ง่ายๆแต่ถ้าเกิดยาวๆเป็นหนังเนี่ยเราจะไม่จำเว้ย น้องๆลองเอาวิธีการเนี้ยไปเลคเชอร์ลงสมุดดูนะครับได้ผลมากนะครับก็วิธีการจำรูปเป็นรูปภาพเนี่ยได้ผลดีกว่าเป็นตัวอักษรแน่นอนนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูเนาะเทคนิคนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับ